ครับสวัสดีครับนี่เจชแมวครับวันนี้เราสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นไซส์เบไซส์ LG Inverter นะครับ มีปัญหาเย็นน้อยนะครับ นี่นะ
ถามช่างสิ
LG
ตู้เย็นเนี่ยยี่ห้อไหนดีที่สุด
Inverter อ๋อดีทุกยี่ห้อละครับ ครับอยู่ที่การวางตู้ครับ วางตู้ระบายความร้อนดีไหมนะครับ
แต่ตู้หลังนี้นี่มาอยู่บ้านนี้10 ปีแล้ว
รุ่นนี้ก็ทนรุ่นนี้นะ
ปีนี้ตั้งแต่เสียเนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่สองที่เรียกช่าง
ครับ รุ่นนี้นะครับ
ยกไปไม่ไหวแล้วโอ้มันจะยก
อิเล็กทรอนิกส์รุ่น โมเดล GC-R207 BLKV นะครับ
BLKV
โอเคเย็นน้อย
ก็เดือนที่แล้วช่างก็ซ่อม ผมเห็นในคลิปอยู่
ครับครับ
ที่มันไฟมันกระพริบอะไร5 ครั้งอะไรนะ
การเย็นน้อยนะครับ แล้วก็ที่ช่างแมวเห็นนะครับเนี่ย ตัวนี้ ช่องฟิต จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ช่องฟิตเป็นน้ำแข็งด้วยแล้วก็ฝั่งนี้จะเย็นน้อย ดูเหมือนอาการละลายน้ำแข็งไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวดูกัน ประตูก็ขอบยางก็ดีนะไม่มี อะไรทั้งสิ้นดู เดี๋ยวจะวัดกระแสไฟดูกัน มีแกะฝาไปแล้วนะครับแล้วก็ ตัวด้านนี้ด้านหลังที่ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับตัวนี้ มันจะมีพัดลมอยู่ ตัวนี้นะมันจะระบายฝุ่นไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นทุกยี่ห้อนะ ฝุ่นตันเลย ระบายความร้อนไม่ได้เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์จะพัง
อ๋อ
ข้างในด้วยพี่ข้างในจะมีรังผึ้งอยู่ในคลิปผมเนี่ยดูในคลิปน่าจะเห็นอยู่
โอเค เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดตรงนี้
ครับมันต้องลมต้องหมุนเวียนได้ จับ
แม่เอาไม้กวาดมาทำตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวจับกระแสดูนะครับชุดนี้ กระแสทำที่
ไม้กวาดกับขี้โกย
0.94 นะครับ บอร์ดก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่นนี้
ก็ถ่ายคลิปอยู่ ถูกได้
อ๋อ ตัวนี้ก็มดเริ่มเข้าเหมือนกันนี่พี่
มีอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้วเนี่ย
ขนาดเอายาหม่องทาไว้รอบเลยนั่นน่ะ
ต้องขีดช็อป
กับแป้งกันมดโรยไว้นั่นน่ะ
IC switching ก็เบอร์นี้นะใหญ่63 SPRG 6352นะครับ เนี่ยต้องระวังนะครับเรื่องมดนะครับรุ่นนี้
เปลี่ยนไปทีแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เขาเพิ่งเปลี่ยนบอร์ดไปเปลี่ยนได้ถึงปีครับพี่
เกินแล้วครับเปลี่ยน2 ปี3
เกินปี
ปีแล้ว
อ๋อเปลี่ยนได้ 2-3 ปีแล้วนะ 2-3 ปีแล้วนะครับข้างก่อนนี้มี เปลี่ยน thermofuse ไป thermistor นะครับ แล้วก็บอร์ดใหม่นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายบอร์ดนี้แล้วกัน IC ก็เบอร์นี้อันนี้ก็เหมือนกันมีมดเข้าเหมือนกันนะครับ อ๋อต้อง
ฆ่ามดสิครับ
ขีดช็อคกันมดไว้ครับ
ขีด
รีพีเตอร์ก็
เอาแป้งโรยไว้อยู่แป้งที่ช็อกโรยไว้อยู่แป้งกันมดเนี่ย
220 450 โวลต์นะครับ แล้วก็มีเล
โรยไว้เยอะเลยแหละแต่ว่ามัน 2ปีแล้วไม่ได้โรยบ่อย
แล้วก็มาดูซ็อกเก็ตกันคำสั่ง defrost ต้องหาคำสั่ง defrost นะครับ ln ต้องดูสายฮีเตอร์นะครับน่าจะแถวนี้ ดูในวงจรอีกทีนะครับ ไฟคอมเพรสเซอร์อยู่ฝั่งโน้นนะมี capa นะรุ่นนี้10ไมโครนะฮะ
แม่นี่อะไร
เดี๋ยววัดไฟลำบากเลยป่ะ
นี่อะไร
ไอ้ครีมอะไรนี่แหละ
อ๋อ
ต้องวัดฝั่งโน้นนะไม่สะดวก
เห็นใช้นานแล้วนะ ดีนะ
โอเค
แล้วดูไอ้ห่วงขาเลขห่วงขา เอ้ามันนกมันปี19โอ้จะไปเอามาเกือบจะเอาปี20มาละ
defrost ดูนะครับ defrost ตรงนี้นะฮะ fill เขียนว่า bn ซ็อกเก็ตนี่จะเป็น cn C อะไรวะ มันไม่ค่อยชัดนะนะ ต้องซูมหน่อย โฟกัสช้าอีกอ่ะ con 3 bn bl ทับ vh คอน3วานพี่ถอดปลั๊กเลยครับ
โอ้
ต้องดูทีนะครับเดี๋ยว จะเบอร์นะต้องถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยววัดโอห์มดู มีโอห์มไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไปผ่าน thermo fuse แล้วก็ผ่าน ฮีเตอร์เนี่ย con 5อ๋อ con 3อยู่นี่ นะครับ นี่เป็นซ็อกเก็ตนี้ วัดโอห์มดูนะ ถอดแล้วนะพี่
ถอดแล้วถอดแล้ว
นัดเอาไอ้
มีรีเลย์สั่ง
ครับ
เอามีดที่ไม่ได้ใช้มันเดี๋ยวแม่ขูด
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
ตั้งวัดโอห์มนะครับ น้ำตาลน้ำเงินแถบขาวนี่นะ ก็มีโอห์มนะ
แม่เดี๋ยวค่อยมาขูดก็ได้เดี๋ยวงานเข้า
ไม่ก็ขูดจะได้เช็ดออกไง
183 โอห์ม
แม่แรงไม่มีแม่ขูดไม่ออกหรอก
อ๋อ
ถอดซ็อกเก็ตมาวัดข้างนอกครับ ก็ขึ้นเท่าเดิมนะ183 โอห์มนะครับ คำสั่งก็ ไปจากบอร์ดนะตัวนี้ เดี๋ยวนะ
โอ้ใช่ไหม
มี2ชุดนะครับ
ใหญ่
กว่า
ช่างตัวรังผึ้งตัวนี้มันจะเสียไหม
ไหนครับ
รังผึ้งมีสิทธิ์เสียไหม
ต้องล้างทำความสะอาดครับเสียยากอยู่ครับ ตัวนี้จะมีชุดนี้นะครับที่วัดเมื่อกี้ ขึ้นนะครับชุดนี้เธอมี ฟิว มี defrost heater แล้วก็มี ฟิว M1 นะครับ
เดี๋ยวอะไร
เกือบเหยียบ
ฟิว2แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ
ระวังนะอย่าปาดน็อตไปนะน่ะ เห็นไหมน็อตกองอยู่อะ
จะมี BL heater cool นะครับ จะเ
น็อตกี่ตัวแม่จะขยุม
ป็น con 5นะครับ
ขยำทิ้งนะ
จะมีชุดหนึ่ง con 5มีฮีเตอร์2ชุด con 5จะเป็นตัวนี้นะครับ ชุดนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวตัดมีโอห์มนะจะมีปัญหาชุดนี้ ตอนนี้วัดโอห์มมาก่อนขึ้นไหม จิ้มตัวนี้แล้วนะ น้ำตาล ไม่ขึ้นนะครับ ตั้งโอห์มมากๆดู ขึ้น 15K นะครับ 15.48K โอเค โอห์มสูงนะครับ เตอร์น่าจะขาดนะมั้ง รุ่นนี้ชอบเสีย ลอยมาวัดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ 15.68 นะครับ
เอาฟังมาเดี๋ยวมาดูน็อตก่อนเดี๋ยวแม่
โอห์มสูงนะครับ โอห์มสูงไปแล้วก็ตัวนี้ก็
โน่นแม่เก็บไว้ให้
ไหน
ต้องทำความสะอาดด้วยคลายซีนะครับ
1 2 3 4 5 6
หมดเนี่ยเดี๋ยวขอแปรงทำความสะอาดกัน ที่มีเครื่องเป่ามีอะไรไหม
เครื่องเป่าเหรอทาแล้วก็เอาแป้ง
พัดลม
อ๋อ
โรยนะสองขยักเลยนะกันไว้อ่ะ
ครับ
ยังเอาไม่อยู่เลย
ต้องช็อคขีดกันหมดนะครับ อันนี้ต้องระวัง เดี๋ยว IC จะช็อตนะ IC regulate IC switching ตรงนี้มันจะอุ่นๆนะครับมดมันเปียกมันจะชอบเข้ามา โอเค
เราหาอะไรปิดไว้ไม่ได้เลย
มันก็ปิดเหมือนเดิมอะไรมันก็อยู่เหมือนเดิม
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่เราคือเรา
มดมันตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แม่จะไปฆ่ามดมันยังไงมดมันตัวเล็กแค่นั้นอ่ะ
โอเค
เอากระดาษแก้ว
เอาโอ้
ยังไงต้องรื้อ
ดูหนังการ์ตูนอย่างเงี้ย
ตรงช่องนี้ดูนะครับ รุ่นนี้ต้องระวังด้วย ตัวมอเตอร์ทำน้ำแข็ง
ไม่แม่จะกวาดให้มัน
ไม่มีทำน้ำแข็งมันตัวนี้
กวาดฝุ่น
ข้างหลังนี่ ปัดแล้วใช่ไหมครับ
กวาดแล้วเอาอีกไหม
อ๋อ
ปาดข้างในแม่ปาดข้าง
กวาดได้อีกไหม
โหตันเต็มเลยพี่
ใน นั่นแหละเด็กถึงว่ามัน
อ๋อต้องฉีดล้างด้วยพี่ เดี๋ยวตัวนี้ต้องปั๊มฉีดล้าง เวลาช่างมาล้างแอร์ก็ให้ล้าง
ที่ฉีดตรงนั้นไปกับของนั่นน่ะเอาไปยัง
ฉีดล้างให้ด้วยปีละครั้ง ไม่งั้นมัน
อะไร
ฉีดล้าง
จะมีปัญหารั่วนะครับโอเคครับติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวช่างมารื้อบอร์ดด้านในกัน
ไม่ได้
พี่ต้องเอาของช่องฟิตออกครับพี่
แม่เอาของช่องฟิต